สวัสดีค่ะ มาพบกับครูโบในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะสำหรับชั่วโมงในวันนี้นะคะ ก็จะอยู่ในเรื่องของการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะลูกเมื่อมีแรงกระทำมากกว่า1แรงนะคะ โดยวันนี้นะคะเราจะมาทำการ นะคะเฉลยเนื้อหาบทเรียนที่เราได้เรียนในชั่วโมงแลบนะคะ เป็นชั่วโมงการทดลองในเรื่องของการเคลื่อนที่ของวัตถุ เมื่อมีแรงกระทำมากกว่า1แรงนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะ เนื้อหาแล้วก็ข้อสรุปผลที่ได้จากการทดลองนั้นกันเลยค่ะ ก่อนเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูก็นะคะขอทบทวนสักนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของแรงเสียดทานนะคะ ซึ่งแรงเสียดทานเนี่ยหมายถึงแรงที่ต่อต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะ แรงเสียดทานนะคะก็จะเกิดขึ้นระหว่างพื้นผิวสัมผัสนะคะของวัตถุแล้วก็พื้นผิวนั่นเองนะคะ ส่วนแรงลัพธ์นะคะ แรงลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ จะเป็นแรงลัพธ์ของแรงทั้งสองแรงนะคะ ที่กระทำต่อวัตถุเดียวกันนะคะ ก็จะมีขนาดเท่ากับผลรวมของแรงทั้งสองนะคะ เมื่อแรงทั้งสองนั้นอยู่ในแนวเดียวกัน แล้วก็มีทิศทางเดียวกันนั่นเอง นะคะ วันนี้นะคะก็มีตัวอย่างนะคะ มาให้นักเรียนได้ลองศึกษาดูนะคะลูก ก็มีนะคะเด็กชายก นะคะ เด็กชายกและเด็กชายขอนะคะ ออกแรงคนละ2นิวตันนะคะ จากนั้นนะคะลูกดึงวัตถุที่อยู่บนพื้นนะคะ ลื่นไปทางขวามือนะคะ เด็กชายกและเด็กชายขอนะคะ ออกแรงคนละ2นิวตัน ดึงวัตถุที่อยู่บนพื้นลื่นนะคะ ไปทางด้านขวามือ ในขณะที่เด็กชายคอนะคะ ออกแรง4นิวตัน ดึงวัตถุไปทางด้านซ้ายมือ นะคะ ทีนี้คำถามที่เขาถามว่า แรงลัพธ์นะคะ ที่กระทำต่อวัตถุนี้เป็นเท่าไหร่นะคะ เป็นเท่าไหร่ ต่อไปนะคะ วัตถุนี้นะคะจะเคลื่อนที่หรือไม่อย่างไร เขียนแผนภาพแสดง นะคะ ส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือ ขนาดและทิศทางของแรงทั้งหมดที่เด็กกระทำต่อวัตถุนี้เป็นอย่างไร นะคะ ก็จะมีอยู่3คำถามนะคะ จากโจทย์นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำวิธีทำกันพร้อมๆกันนะคะลูก เอาละค่ะนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปตอบคำถามเนี่ย เราจะต้องวาดแผนภาพแสดงก่อนนะคะ เขาบอกว่าเด็กชายกและเด็กชายขอนะคะ ออกแรงคนละ2นิวตันนะคะ ออกแรงคนละ2นิวตันนะคะ ดึงวัตถุใช่ไหมลูก เราก็วาดวัตถุขึ้นมานะคะ ลื่นไปทางด้านขวา นะคะ พื้นลื่นไปทางด้านขวามือนะคะ คนละ2นิวตัน กอไก่ แล้วก็ขอไข่ เท่าไหร่ลูก 2 นิวตันนะคะ ทางด้านขวาเนี่ยมีอย่างคนละ2นิวตัน นะคะ แล้วก็เด็กชายคอใช่ไหมคะ เด็กชายคอออกแรง4นิวตัน วัตถุนะคะ ดึงวัตถุนี้ไปทางด้านซ้ายมือ ดึงวัตถุไปทางด้านซ้ายมือนะคะ เด็กชายคอ ออกแรงคนเดียวใช่ไหมลูก4นิวตัน เมื่อเราได้ภาพตามนี้นะคะเราก็จะสามารถตอบคำถามได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นคำถามข้อแรกที่เขาถามว่าแรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุนี้มีค่าเท่าไหร่ นะคะ เราก็ดูนะคะลูก คำตอบนะคะนักเรียนลองดูซิว่านักเรียนจะตอบว่าอะไร นะคะคำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือ0นิวตันนั่นเองทำไมถึง0นิวตัน เพราะว่ากกี่นิวตันลูกกออกแรง2นิวตันขอออกแรง2นิวตันรวมกันแล้วนะคะแรงลัพธ์ของทางด้านขวามือรวมกันแล้วเท่าไหร่ลูก เท่ากับ4นิวตัน นะเท่ากับ4นิวตัน จากนั้นนะคะแรงคอก็คือ4นิวตันเป็นไงลูกทิศทางตรงกันข้ามกันจะต้องเอามาหักล้างกันนะคะนั่นคือเอามาลบกัน4ลบ4ก็จะเหลือ0นิวตันนั่นเอง ต่อมาค่ะคำถามข้อต่อมา วัตถุนี้นะคะจะเคลื่อนที่หรือไม่อย่างไร เขียนแผนภาพแสดง วัตถุนี้เกิดการเคลื่อนที่ไหมลูก วัตถุนี้ไม่เคลื่อนที่นั่นเองนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเกิดการหักล้างและได้0นิวตันนะคะเมื่อผลลัพธ์ได้0นิวตันก็คือทำให้วัตถุนะคะหยุดนิ่งหรือไม่เคลื่อนที่นั่นเองนะคะการเขียนแผนภาพแสดงก็จะได้ตามนี้เลย นะคะ คำถามต่อมาค่ะ ขนาดนะคะและก็ทิศทางของแรงทั้งหมดที่เด็กกระทำต่อวัตถุนี้นะได้อย่างไรคำตอบก็คือ แรงทั้งหมดนะคะที่เด็กกระทำต่อวัตถุนี้ก็คือ8นิวตันนั่นเองนะคะเขาถามถึงแรงทั้งหมดใช่ไหมลูกอ่ะฝั่งนี้4นะคะฝั่งนี้4นะคะถามถึงแรงทั้งหมดนะคะก็คือนำมาทำไมลูกนำมาบวกกันนั่นเองนะคะก็จะได้เท่ากับ8นิวตันนั่นเองค่ะ มาดูนะคะปัจจัยที่มีผลต่อแรงเสียดทานนะคะยังจำกันได้ไหมเอ่ยว่าปัจจัยที่มีผลต่อแรงเสียดทานนะคะจะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะหรือว่า2ปัจจัยนั่นก็คืออะไรลูก นั่นก็คือ1น้ำหนักของวัตถุนั่นเองนะคะและ2ก็คือพื้นผิวสัมผัสนั่นเองนะคะมาดูน้ำหนักของวัตถุนะคะถ้าวัตถุที่มีน้ำหนักกดทับลงบนพื้นผิวมากนะคะก็มักจะมีแรงเสียดทานมากกว่าวัตถุที่มีน้ำหนักกดทับนะคะลงบนพื้นผิวน้อยนั่นเอง นะคะหรือว่าข้อ2นะคะพื้นผิวสัมผัสนะคะบริเวณที่เป็นพื้นผิวที่เรียบนะคะแรงเสียดทานเนี่ยมันก็จะน้อยกว่าแรงเสียดทานของพื้นผิวที่ขรุขระนั่นเองนะคะถ้าพื้นผิวเรียบแรงเสียดทานก็จะน้อยถ้าพื้นผิวขรุขระมากนะคะแรงเสียดทานก็จะมากขึ้นนั่นเอง ส่วนในเรื่องของแรงเสียดทานนะคะแรงเสียดทานคืออะไรแรงเสียดทานก็คือแรงที่เกิดขึ้นระหว่างพื้นผิวสัมผัสของวัตถุนะคะเพื่อต้านความพยายามในการเคลื่อนที่โดยการเคลื่อนที่ของวัตถุกับแรงเสียดทานนั้นนะคะที่เกิดการเสียดสีกันจะต้องอยู่ในทิศทางตรงกันข้ามกันนะคะซึ่งประเภทของแรงเสียดทานนะคะยังจำกันได้ไหมว่าประเภทของแรงเสียดทานนี้นะคะจะแบ่งออกเป็น2ประเภทนั่นก็คือแรงเสียดทานสถิตนะคะ แรงเสียดทานจลน์ แรงเสียดทานสถิตนะคะก็คือแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นในขณะที่วัตถุนั้นนะลูกอยู่นิ่งหรือว่ากำลังเคลื่อนที่นะคะ ส่วนแรงเสียดทานจลน์นะคะก็คือแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นนะคะในขณะที่วัตถุนั้นนะคะกำลังเคลื่อนที่ไปบนผิวนะคะของอีกวัตถุหนึ่งนั่นเอง มาดูนะคะในชั่วโมงนะคะการทดลองนะคะครั้งที่ผ่านมานะคะอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับกิจกรรมการทดลองเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะลูกเมื่อมีแรงกระทำมากกว่า1แรงนะคะโดยกิจกรรมที่ 4.1 นะคะก็จะมีอุปกรณ์นะคะในการทดลองดังนี้นะคะนั่นก็คือถุงทรายขนาด200 กรัมนะคะแล้วก็เครื่องชั่งสปริงนะคะ1อันนั่นเอง โดยการทดลองนี้นะคะก็จะอยู่ในหน้าที่115นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่านะคะจากการทดลองนี้นะคะสามารถสรุปผลและได้ผลลัพธ์อย่างไรบ้างไปดูกันต่อเลยค่ะ คุณครูทบทวนอีกนิดนึงนะคะลูกในเรื่องของเครื่องชั่งสปริงแบบแขวน นะคะการใช้ก็คือนะคะหลักการใช้นะคะก็จะมี ส่วนประกอบก็คือมีหูจับ นะคะแล้วก็มีสเกลนะคะสเกลก็จะเป็นขีดๆแบบนี้นะลูก นะคะเป็นรอยเส้นดำๆขีดๆถี่ๆกันแบบนี้นะคะแล้วก็มีหมุดนะคะหมุดก็จะสามารถนะคะเคลื่อนที่ ขึ้นลงได้ นะคะเพราะว่านะคะจะมีสปริงอยู่บริเวณด้านในนี้นะคะทำหน้าที่ในการยืดหยุ่น นะคะทำให้สามารถบอกค่าสเกลต่างๆได้นะคะเวลาที่เราออกแรงนะคะในการวัดนะคะหรือว่าแขวนวัตถุนั่นเอง นะคะแล้วก็จะมีตะขอนะคะเอาไว้เกี่ยวกับวัตถุต่างๆนะคะที่เราอยากจะทราบน้ำหนักนั่นเองนะคะ มาดูนะคะคำถามก่อนทำกิจกรรม นะคะคำถามก่อนทำกิจกรรมหน้านี้จะอยู่หน้าที่117นะคะซึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะคะว่าคำถามก่อนทำกิจกรรมนี้นะคะตอบว่าอย่างไรบ้าง นะคะข้อที่1ถามว่าคำถามสำคัญในการทดลองนี้คืออะไร นะคะซึ่งคำถามสำคัญนี้ก็จะอยู่ในหน้าที่ 115 นั่นก็คือ แรงที่กระทำต่อวัตถุนะคะอาจมี1แรงหรือมากกว่า1แรงถ้ามีแรงมากระทำต่อวัตถุมากกว่า1แรงจะส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของวัตถุอย่างไร นะคะ อันนักเรียนเนี่ยตอบ เหมือนกันหรือไม่นะคะในข้อนี้จะต้องตอบเหมือนกันนะคะลูกเพราะว่านะคะมันมีอยู่ในหนังสือนะคะบทเรียนของเราในหน้าที่115นะคะส่วนข้อ2นะคะการทดลองนี้มีวัตถุประสงค์อย่างไรนะคะวัตถุประสงค์ของการทดลองนี้นะคะในช่องแรกเนี่ยถามว่าอะไรลูกศึกษาชนิดของวัตถุที่มีผลต่อการหาแรงลัพธ์ของแรงหลายแรง นะคะหรือว่าช่องที่2ก็คือศึกษาหาแรงลัพธ์นะคะของแรง2แรงในแนวเดียวกันนะคะที่กระทำต่อวัตถุ ซึ่งนะคะ วัตถุประสงค์ของการทดลองนี้ก็จะอยู่ในหน้า115นะคะ ก็ตอบข้ออะไรลูกตอบช่องที่2นั่นเองนะคะเป็นการศึกษาหาแรงลัพธ์ของแรง2แรงนะคะเป็นชื่อเดียวกับชื่อเรื่องที่เราเรียนในวันนี้เลย นะคะ นะคะในการหาแรงลัพธ์ของแรง2แรงในแนวเดียวกันที่กระทำต่อวัตถุนั่นเอง ข้อ3นะคะนักเรียนคิดว่าค่าของแรงที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริง1อัน จะเท่ากับผลรวมของค่าของแรงที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริง2อันหรือไม่ นะคะสำหรับข้อนี้นะคะถ้าใครตอบว่าเท่ากัน ก็ไม่ผิด หรือถ้าใครตอบว่าไม่เท่ากันก็ไม่ผิดนะคะลูกเพราะว่ามันเป็นในเรื่องของการคาดคะเนนะคะหรือว่าการตั้งสมมติฐานเอาไว้ล่วงหน้านะคะเพราะฉะนั้นใครตอบข้อนี้นะคะก็ ไม่ถือว่าผิดนะลูกใครตอบเลือกข้อใดข้อหนึ่งได้เลยนะคะ ไปดูกันต่อเลยค่ะ มาดูขั้นตอนวิธีทดลองนะคะข้อที่1แบ่งกลุ่มแต่ละกลุ่มนะคะวางถุงทรายนะคะขนาด200กรัม1ถุงสัมผัสพื้นโต๊ะนะคะลูกนักเรียน1คนในกลุ่มนะคะก็จะใช้ ขอเกี่ยวเครื่องชั่งสปริงนะคะเกี่ยวหูของถุงทรายแล้วออกแรงดึงถุงทรายนะคะให้เคลื่อนที่ในแนวราบ นะคะแล้วก็สังเกตขนาดและทิศทางของการเคลื่อนที่ ข้อ2นะคะทำซ้ำนะคะข้อ1แต่เปลี่ยนจากเครื่องชั่งสปริง1อันเป็นใช้เครื่องชั่งสปริง2อันใช่ไหมคะแล้วก็ดึงถุงทรายในแนวราบโดยดึงถุงทรายนะคะโดยดึงนะคะเครื่องชั่งสปริงให้ขนานกัน นะคะเหมือนภาพขอไข่นี้เลยนะคะคือดึงให้ขนานกันสังเกตขนาดแล้วก็ทิศทางนะคะการเคลื่อนที่ ข้อ3นะคะบันทึกผลการสังเกตโดยเขียนลูกศรนะคะแสดงทิศทาง นะคะของการออกแรงแล้วก็บันทึกผลนะคะลูกลงในตารางนะคะบันทึกผลแล้วก็ขนาดของแรงด้วยนะคะลงในตาราง ข้อ1นะคะก็จะทำตามภาพกอไก่นี้เลย ส่วนข้อ2นะคะก็จะทำตามขอไข่ นะคะ ทำตามภาพขอไข่นะคะข้อ4นะลูกก็ให้นำเสนอผลการทดลองซึ่ง เรายังนำเสนอไม่ได้อยู่แล้วนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทดลองที่คุณครูได้ทำการทดลองให้นักเรียนดูนะลูกแล้วนำผลที่ได้นะคะมาเขียนสรุปผลลงในตารางให้ถูกต้องนั่นเองไปดูกันต่อเลยค่ะ หน่วยของแรงที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะนั่นก็คือมีหน่วยเป็น นิวตันนั่นเองนะคะแรงลัพธ์ก็จะมีหน่วยเป็นนิวตันนะคะทีนี้ในขั้นตอนการทดลองข้อที่1นะคะในการออกแรงดึงถุงทรายนะคะด้วยเครื่องชั่งสปริง1อันเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าได้ผลอย่างไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ค่อยๆออกแรงดึงนะคะลากนะคะถุงทราย200กรัมด้วยเครื่องชั่งสปริง1อัน นะคะออกแรงลากนะคะในแนว ราบนะคะลูก ค่อยๆลากนะคะ ในการทดลองนี้นะคะก็จะได้ผลลัพธ์ก็คือนะคะผลรวมของแรงดึงเท่ากับ4นิวตันนั่นเองนะคะซึ่งคุณครูได้ทำการทดลองนะคะแล้วก็ให้นักเรียนนะคะเขียนนะคะคำตอบลงไปนะคะผลที่ได้จากการทดลองนี้นั่นก็คือ4นิวตันนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะนะคะมาดูการดึงถุงทรายด้วยเครื่องชั่งสปริง2อันบ้าง ออกแรงดึงตามข้อแรกเลยนะคะแต่เปลี่ยนจากแรงดึงที่มีเครื่องชั่ง1อันนะคะเปลี่ยนเป็น2อัน นะค่อยๆออกแรงดึงนะคะในการลากถุงทรายนะคะ200กรัมเท่ากัน นะคะให้เครื่องชั่งสปริงนะคะ อยู่ในแนวขนานกันนะคะออกแรงดึงในแนวราบนะคะ ผลที่ได้จากการทดลองในข้อที่2นี้นะคะ ก็จะได้เครื่องชั่งสปริง1อันเนี่ยได้2นิวตันนะคะส่วนเครื่องชั่งสปริงอันที่2ก็จะได้ แรงนะคะก็คือ2นิวตันนะคะซึ่งอันที่1และอันที่2นะคะก็จะได้อย่างละ2นิวตันนะคะเพราะฉะนั้นผลรวมของแรงดึงนะคะในข้อที่2นี้นะคะก็จะเท่ากับ4นิวตันนั่นเองค่ะ มาบันทึกผลกันบ้างนะคะลูก ในหน้า117นะคะจะเป็นการบันทึกผลนะคะซึ่งผลที่นักเรียนจะต้องบันทึกก็คือดูจากคลิปวิดีโอที่คุณครูได้ผลการทดลองนี้ไปนะลูก นะคะสำหรับการดึงถุงทรายนะคะจะเป็น เครื่องชั่งสปริงนะคะเครื่องชั่งสปริง1อัน แล้วก็เครื่องชั่งสปริงที่ใช้2อันนะคะขนานกันทีนี้มาดูแรงดึงนะคะมาดูในช่องนี้ เครื่องชั่งสปริง1อัน นะคะเมื่อสักครู่นี้เครื่องชั่งสปริง1อันที่เราใช้เครื่องชั่งสปริง1อันเราออกแรงดึงได้กี่นิวตันลูก ได้4นิวตันนั่นเองนะคะเราใช้แค่อันเดียวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันที่2เราไม่ได้ใช้เราก็เขียน แดดลงไป นะคะเพราะฉะนั้นผลรวมของแรงดึงนะคะที่ใช้เครื่องชั่งสปริง1อันนั่นก็คือมีค่าเท่ากับ4นิวตัน ทิศทางการออกแรงนะคะเราก็เขียนเวกเตอร์หรือว่าเขียนหัวลูกศรให้มีขนาดและทิศทางตามแรงดึงนะคะนั่นก็คือไปทางด้านขวามือนั่นเอง ทิศทางการเคลื่อนที่ของถุงทรายเป็นไงลูก เราออกแรงดึงไปทางด้านขวาแสดงว่ามีทิศไปตามแรงดึงนั่นเอง ต่อมานะคะในข้อที่2นะคะในขั้นตอนการทดลองข้อที่2ก็คือเครื่องชั่งสปริง2อันขนานกัน นะคะเครื่องชั่งอันที่1เราได้2นิวตัน เครื่องชั่งอันที่2เราได้2นิวตันนะคะผลรวมของแรงดึงนะคะก็จะมีค่าเท่ากับ4นิวตันนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะทิศทางของการออกแรงก็จะมีค่านะคะเป็นไงลูกหัวลูกศรก็คือจะต้องมี2อันเพราะมี2แรงใช่ไหมคะไปทางด้านขวามือนะคะมีทิศตามแรงดึงนะคะทั้ง2แรงเลย นะคะสังเกตอะไรไหมว่าผลรวมของแรงนะคะที่เกิดขึ้นก็จะมีค่าเท่ากับ4เท่ากันเห็นไหมคะลูก มาถึงในช่วงคำถามหลังทำกิจกรรมนะคะในเมื่อเราได้ผลการทดลองแล้วเราก็ต้องมาตอบคำถามนะคะในท้ายชั่วโมงการทำกิจกรรมนะคะคำถามข้อที่1ถามว่าเมื่อถุงทรายนะคะเมื่อดึงถุงทรายด้วยเครื่องชั่งสปริง1อันกับดึงถุงทรายด้วยเครื่องชั่งสปริง2อันในแนวขนานกันเนี่ย ขนาดของแรงรวมเท่ากันหรือไม่และมีทิศทางเหมือนกันหรือไม่อย่างไร นะคำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือ มีขนาดของแรงรวมเท่ากันนะคะทิศทางเดียวกันนะคะเขาถามถึงขนาดของแรงรวมแล้วก็ทิศทางเราจะต้องตอบ2คำถามใช่ไหมคะก็คือมีขนาดแรงรวมเท่ากันและทิศทางเดียวกันเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะไปอิงกับข้อที่นักเรียนได้คาดคะเนไว้ช่วงแรกนะคะว่าแรงรวมนี้มีขนาดเท่ากันหรือไม่เท่ากัน นะคะ ต่อไปข้อ2นะคะสรุปผลการทดลองได้อย่างไรนะคะซึ่งการทดลองนี้นะคะก็จะไปอิงกับอะไรลูกการสรุปผลก็จะไปอิงกับวัตถุประสงค์ของการทดลองนะคะก็คือถ้ามีแรงสองแรงกระทำต่อวัตถุในทิศทางเดียวกันวัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกับแรงทั้งสองแรงนั้นนั่นเอง ต่อไปข้อที่3นะคะ การหาค่าของแรงลัพธ์นะคะของแรงสองแรงที่กระทำต่อวัตถุในแนวเดียวกัน สามารถทำได้อย่างไร การหาแรงลัพธ์ของแรงสองแรงในทิศทางเดียวกันก็คือนำผล มาทำไมลูกนำผลมา รวมกันนั่นเองนะคะ ก็คือนำแรงทั้งสองแรงมารวมกันก็จะได้ค่าของแรงลัพธ์นั้น ข้อ 4 นะคะ ข้อสุดท้ายแล้วก็คือค่าของแรงที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริง 1 นิวตัน เท่ากับน้ำหนักของวัตถุกี่กรัม นะคะ ถามถึงกรัมใช่ไหมคะ 1 นิวตันก็เท่ากับน้ำหนักของวัตถุคือ 100 กรัมนั่นเอง ถ้าถามว่า 2 นิวตันเท่ากับกี่กรัมก็คือ 200 กรัมนะคะ 5 นิวตันเท่ากับ 500 กรัมนะคะลูกเพราะฉะนั้นข้อที่ 4 ตอบ 100 กรัมนั่นเองค่ะ มาถึงช่วงชั่วโมงสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือในการทำกิจกรรมที่ 4.1 นะคะ ในเรื่องของการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะ เมื่อมีแรงมากระทำมากกว่า 1 แรงนะคะ การสรุปก็คือถ้ามีแรงนะคะ ทั้งสองแรงมากระทำต่อวัตถุในทิศทางเดียวกัน วัตถุนั้นนะคะ จะเกิดการเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกับแรงสองแรงนั้นนั่นเอง นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องของแรงลัพธ์นะคะก็คือผลรวมของแรงทั้งสองแรงนะคะ ผลแรงลัพธ์ก็คือนำผลรวมของแรงทั้งสองแรงมาทำการรวมกันหรือว่าบวกกันก็จะได้ค่าของแรงลัพธ์นั้นนะคะ เมื่อวัตถุนั้นเกิดการเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกันกับแรงทั้งสองแรงนั้นนั่นเอง นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะลูกไว้มาพบกับครูโบใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ